ชาดก ห้าร้อย ชาติ ฉัททันตชาดก ชาดกว่าด้วย พญาช้างฉัททันต์ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ในห้วงเวลานับแสนกัปแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อทำความดีสั่งสมพระบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นับแค่อดีตชาติที่ทรงเล่าเป็นชาดกก็ไม่น้อยกว่าห้าร้อยพระชาติแล้ว แต่ละชาติของมหาบุรุษผู้เป็นหนึ่งในโลกพระองค์นี้ ย่อมมีชีวิตอื่นเกี่ยวข้องพ้องพานด้วยไม่น้อยเช่นกัน ในวันหนึ่งเมื่อภิกษุ ภิกษุณีเข้าฟังพระธรรมเทศนา ณ พระเชตวันมหาวิหาร ยังมีภิกษุณีวัยดรุณรุ่นสาวผู้หนึ่งเกิดความสงสัยถึงเรื่องอดีตชาติของตน จะมีชาติใดบ้างหนอ ที่เราเคยได้รับใช้เป็นบาทบรจาริกา ของพระพุทธองค์ และหากเคยมีบุญได้รับใช้ เหตุเกิดและดับลงจะเป็นเช่นไรหนอ เมื่อจิตตั้งเป็นกุศลดังนั้น สมาธิก็รวมนิ่งใสสว่างอยู่กลางกาย บังเกิดเป็นนิมิตพิสดารไปสู่ภพภูมิแต่อดีตชาติตามเพลงบุญแห่งเธอในบัดนั้น ด้วยจิตอันบุญกุศลนี้ โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้เห็นภพภูมิชาติก่อนๆด้วยเถิด ชั่วครู่ยามหนึ่ง เหล่าภิกษุสามเณรและภิกษุณีทั้งหลาย ก็เห็นเป็นการผิดวิสัยเกิดแก่ภิกษุณีรูปนั้น เธออิ่มเอมแย้มยิ้มอย่างมีความสุข เราเคยเป็นบาทบริจาริกาจริงๆด้วย ดีจังเลย ความยินดีเกิดขึ้นได้ไม่นาน สักพักเสียงหฤหรรษ์ก็ขาดห้วงไป กลายเป็นสั่นเครือคล้ายรันทดเกินประมาณ ไม่ ไม่นะ เราก่อกรรมกับสมเด็จได้เยี่ยงนี้เชียวหรือ ไม่น่าเลย ทำไม ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ไม่น่าเลย สิ่งที่เหล่าภิกษุภิกษุณีประหลาดแก่สายตาก่อนที่ภิกษุณีสาวผู้นี้จะคืนสมาธิสู่ภาวะปกติก็คือ กิริยาโศกเศร้าและน้ำตารินไหลไม่ขาดสาย ทำไม ทำไม ทำไมเราถึงทำเช่นนั้นได้นะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยจริงๆ เมื่อเหล่าภิกษุสงฆ์สาวกกราบอาราธนาให้เล่าเหตุในอดีตชาติครั้งนั้น พระผู้พิชิตมารก็ระลึกเหตุการณ์นั้นด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ตรัส ฉัททันตชาดกขึ้น ในป่าใหญ่ใกล้ บรรพตกาล ในครั้งนั้นยังมีพญาคชสารร่างกายสูงใหญ่ เล็บเท้าแดง และมีงาคู่ยาว มีประกายฉัพพรรณรังสีสวยงามอาศัยอยู่ พญาช้างนี้นามว่า พญา ฉัททันต์ พญาช้าง ปกครองช้าง อันมีความสุขมาช้านาน ช้างทั้งหลายจงฟังข้า วันนี้เราจะพาเจ้าทั้งหลายไปหากินในที่แห่งใหม่ ให้ทุกตัวรักษาวินัยให้ดี ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเจ้าทั้งหลาย พญาช้างมีภรรยาเป็นนางพญาช้างสองพี่น้อง ชื่อ มหาสุภัททา ผิวกายชมพู และ จุลสุภัททา ผิวกายเหลือง ทั้งสองช่วยกันปรนนิบัติ มิได้อนาทรร้อนใจ กันตลอดมา วันนี้พญาฉัททันต์นำโขลงลงสระบัว ด้วยค่ะ พี่น้อง อยากได้บัวดอกโตๆสักดอกหนึ่ง เรารีบตามท่านไปเถอะนะจ๊ะพี่ เจ้านี่ชอบดอกไม้จริงๆเลยนะ ไปก็ได้จ้ะ ไป เรารีบไปกันเถอะ ครั้นพญาช้างขึ้นจากสระแล้ว ก็ให้ภรรยาทั้งสองลงไปอาบ พญาฉัททันต์ เห็นบัวดอกใหญ่ ก็ใช้งวงดึงขึ้นมา นางจุลสุภัททา ผู้น้อง อยู่ใกล้ก็ยินดี คิดว่า จะประทานให้ อุ๊ยตายท่านพี่ต้องมอบดอกบัวนี้ให้เราแน่เลย แต่แล้วสวามีกลับเรียกให้นางผู้พี่มารับแทน ความสุขของนางช้างมหาสุภัททาจึงอยู่บนความไม่พอใจของภรรยาผู้เป็นน้องสาวโดยไม่รู้ตัว ดีใจจริงๆเลย ดูสิดอกบัวนี้ช่างสวยจริงๆเลย พอนำมาทัดไว้ข้างหูก็ยิ่งสวยงาม ท่านพี่เนี่ยก็ใจดีจริงๆเลยนะ อะไรกันเนี่ย ฉันก็อยากได้ดอกบัวนั้น ดอกนั้นเหมือนกัน แต่ทำไมท่านพี่ถึงมอบให้พี่ช้างสุภัททาด้วย วันคืนผ่านไปในป่ารัง อันเคยเสวยสุขก็อบอวลด้วยไอความทุกข์ความริษยาอาฆาต เฮ้ย รักกันเข้าไป คอยดูเถอะ ว่าจะรักกันแค่ไหน สักวัน เราจะต้องทำให้พญาช้างเสียใจที่ทำกับเราอย่างนี้แน่ๆ เคราะห์ซ้ำกรรมบันดาลอีกคราวหนึ่ง เมื่อพญาช้างมองเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีดอกไม้บานเต็มสะพรั่ง จึงปรารถนานั้นแก่ภรรยาของเขาทั้งสอง พวกเธอคอยรับเอาดอกไม้นี้ไว้ประดับกายเถิด เอาละคอยรับนะ พญาช้างว่าแล้วก็เข้ากระแทกลำต้นให้ดอกร่วงลงมาตามวิสัยคชสาร อุ้ย มาแล้วมาแล้ว ลมพัดมาทางเรานี่นา ดอกไม้สวยๆจ้า ปลิวมาทางนี้เลยจ้า แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อดอกไม้บานที่สวยงามนั้นลอยลงไปประดับกายช้างมหาสุภัททา และด้วยลมที่พัดแรงจนเกินไป ทำให้กิ่งไม้ผุที่มีรังมดดำร่วงลงใส่ศีรษะของช้างจุลสุภัททาเต็มเป่า อือหือ ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย น้องจุลสุภัททาดูสิ ดอกไม้เต็มไปหมดเลย ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้โอ้ยมดกัด มดกัดช่วยด้วย เหตุการณ์นี้เพิ่มแรงอาฆาตให้จุลสุภัททาผูกพยาบาทพญาช้างฉัททันต์เต็มดวงจิต คอยดูเถอะ ฉันจะต้องทำให้ท่านเสียใจให้ได้ ที่ทำกับฉันอย่างนี้ เมื่อถึงวันอุโบสถ วันหนึ่งพญาช้างได้พาภรรยาทั้งสองไปทำอุปัฏฐากพระปัจเจกพุทธเจ้ากลางป่านั้น ไปสักการะพระปัจเจกพุทธเจ้าเถอะ แรงบุญนี้จะส่งผลให้แรงอธิษฐานของเธอเป็นจริงได้ ไปเถอะจ้ะ ดีจ้ะพี่ น้องจะอธิษฐานให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ไปกันเถอะน้องจุลสุภัททา จ้า น้องก็จะอธิษฐานเหมือนกัน หวังว่าแรงบุญในครั้งนี้จะช่วยให้เราแก้แค้นพญาช้างด้วยเถอะ จุลสุภัททาเก็บดอกไม้จัดช่อสวยงามสักการะพระปัจเจกพุทธเจ้า พร้อมตั้งจิตอธิษฐานด้วยอกุศลจิตคิดแค้น ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้เมื่อข้าพเจ้าตายไป ขอให้ได้เกิดในเศวตฉัตรราชา มีอำนาจบารมี กำจัดพญาฉัททันต์สามีผู้ลำเอียงนี้ด้วยเถิด นับแต่นั้นจุลสุภัททาก็ไม่ได้ดื่มน้ำกินอาหารแม้แต่คำเดียว ไม่นานต่อมาก็ขาดใจตายไปด้วยดวงจิตคับแค้น นางช้างจุลสุภัททาได้เกิดในภพชาติใหม่ในเศวตฉัตรมหาราชแห่งแคว้นมัทรัฐ แรงอธิษฐานผนวกด้วยกระแสกรรมอันรุนแรงนั้นส่งให้เธอไปเกิดใหม่ในทันที ชาตินี้ความรักเราไม่สมหวัง ไม่เคยได้รับความรักจากสามีเลย เกิดใหม่ชาติหน้า เราจะทำให้ท่านต้องเสียใจมากกว่าเรา ท่านพญาช้างฉัททันต์ ช้างจุลสุภัททาได้เกิดใหม่ในเศวตฉัตรมหาราชแห่งแคว้นมัทรัฐ นางมีสิริโฉมงดงามเป็นที่เลื่องลือตั้งแต่แรกรุ่นดรุณวัย จนเจริญวัยสมควรแก่การวิวาห์มหามงคล พระราชบิดาก็ถวายให้เป็นอัครมเหสีแก่มหาราชาแห่งกาสิก ผู้เปี่ยมบารมี และสิ่งที่พิเศษที่ติดตัวนางมา ญาณวิเศษสามารถระลึกชาติได้ ฮึ เรายังไม่ลืมความแค้นที่ยังมีต่อท่านหรอกนะท่านพญาช้างฉัททันต์ พระราชบิดาถวายบุตรสาวของเขาให้กับพระเจ้าพรหมทัตผู้สูงวัยแห่งพาราณสี เมื่อบุรุษสูงวัยได้คู่เคียงเป็นสาวรุ่นอันมากด้วยความงามและพลังแห่งอิทธิเช่นนี้ก็ลุ่มหลงจนลืมองค์ เสด็จพี่เพคะ น้องตั้งครรภ์แล้วเพคะ ท่านพี่ดีพระทัยไหมเพคะ โอ้จริงรึ ดีใจมากเลยจ้ะ เทวีคนดีของพี่ ต่อไปนี้ต้องบำรุงครรภ์ให้มากนะจ๊ะ น้องอยากได้อะไรขอให้บอกพี่เถอะ พี่จะหามาให้ทุกสิ่ง พระเจ้าพรหมทัตทรงตามใจพระมเหสีทุกอย่าง กระทั่งสิ่งยากที่สุดสิ่งหนึ่ง พี่จ๊ะ น้องอยากได้งาช้างอันทอรัศมีหกประการเพคะ ช้างนี้อยู่ทิศอุดรของหิมพานต์จ้ะ เอาเถอะ เอาเถอะ แม้นสิ่งนี้จะอยู่นอกเขตสามร้อยโยชน์กาสีแห่งเรา พี่ก็จะจัดการให้ พระนางจุลสุภัททาในชาติภพใหม่ยังระลึกรู้ถึงคู่กรรมของพญาฉัททันต์ พรานคนเดียวที่จะฆ่าช้างสำคัญนี้ได้ ชื่อโสณุดร เป็นบิดาของเหล่าพรานช้างเพคะ หม่อมฉันต้องการชีวิตพญาฉัททันต์ตัวนั้น พรานสานุดรร้อนแรงข้ามภูเขาหกลูกไปซุ่มซ่อนตามรอยพญาฉัททันต์ จึงคิดอุบายได้ นั้นคือ ขโมยผ้ากาสาวพัสตร์จากพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วเลือกใช้ธนูอาบยาพิษร้ายแรงเป็นอาวุธสังหาร ฮึฮึ ไม่พ้นเงื้อมมือเราไปได้หรอกพญาช้างเอ๋ย พรานโฉดขุดหลุมทำเครื่องพรางตัว ระหว่างทางที่พญาช้างเดินผ่านอย่างอดทน พรานโสณุดรรู้ว่าพญาโพธิสัตว์เคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงเอาผ้ากาสาวพัสตร์ห่มตัวไว้ป้องกันชีวิตตน มุมนี้แหละกำลังดี รีบเดินมาเถอะเจ้าช้างเอ๋ย ธนูพิษนี้รอเจ้าอยู่ เมื่อถึงวันอุโบสถพญาช้างก็มาสักการะพระปัจเจกพุทธเจ้าเช่นเดิม เมื่อเดินผ่านหลุมพรางที่พรานซุ่มอยู่ อาวุธสังหารอาบยาพิษก็ทำหน้าที่ของมัน นั่นไง ตรงเป้าที่วางไว้พอดี มาเถอะมา มาพ่อมา แล้วพญาคชสารใหญ่ก็ต้องพิษชำแรกสู่หัวใจในบัดดลที่ศรเสียบเข้าร่าง โอ้ยใคร ใครกันนี่แอบทำร้ายเรา โอ้ยธนูนี้มียาพิษ ร่างพญาสัตว์ผู้บำเพ็ญแต่กรรมดีทรุดลงสองขาหน้าสิ้นแรงที่จะเดินได้อีกด้วยพิษจากลูกศร ความโกรธทำให้คว้าร่างพรานไว้จะเอางาเสียบเสียให้ตาย แต่ก็ต้องละความคิดนั้น พรานชั่วเอ๋ย เจ้าเอาผ้ากาสาวพัสตร์หมายพระอรหันต์มาห่อหุ้มตัวหรือ เอาเถิดเราจะละชีวิตให้ เมื่อพญาฉัททันต์รู้ว่าผู้สั่งเอาชีวิตตนคือใคร ก็แผ่เมตตาแก่พราน การทำมหาทานมอบงาทั้งสองด้วยกุศลเจตนา สู่สัพพัญญุตญาณว่า พรานเอ๋ย นางผู้นั้นละวางพยาบาทได้ก็ด้วยชีวิตเรา จงเลื่อยเอางาของเราไปเถิด การสิ้นกรรมในชาติภพนั้น พญาฉัททันต์ทนเจ็บปวดเป็นที่เวทนาการ จนเมื่อพรานนำงาคู่ไปถึงกาสิกรัฐ แล้วพญาช้างก็ขาดใจตาย ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วงาคู่งาม งานี้รับเละ งานนี้รับเละแน่ๆเลย เรารวยรวยรวย พระนางจุลลสุภัททาเองก็ตกใจห้วงปริเวทนาการไม่น้อยกว่ากัน ด้วยยังผูกพันและรึกรู้ชาติเดิม พระนางครอบครองงาอันมีรัศมีคู่งามได้สามราตรี ก็หัวใจแตกสลายสู่ปรโลกตามพญาฉัททันต์ไป โถมเหสีของพี่ เจ้าไม่น่าอายุสั้นเช่นนี้เลย โธ่เอ้ย พระนางจุลสุภัททากำเนิดเป็นภิกษุณี พรานช้างโสณุดรกำเนิดเป็นพระเทวทัต พญาช้างฉัททันต์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก ห้าร้อย ชาติ ในคราวต่อไปขอขอบพระคุณค่ะ